คนเนี่ยที่ที่มารอเราไม่ได้บอกว่าเราไม่ได้ทุกคนใครก็ได้ที่ ใช่เบื่อฝนมันตกหัวก็คืนเนี้ยรอบๆเนี่ยแล้วก็ลง
คุณอารีแสงรัตน์โฆษกกระทรวงการต่างประเทศก็ยังมีการบอกด้วยนะคะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยได้ประสานความช่วยเหลือไปเรียบร้อยแล้วน้องผู้หญิงคนนี้จะไม่ถือว่าเป็นผู้กระทำผิด
ไปไปพอแล้วพี่พอแล้ว
ชาทหารเขาทราบแล้วเพราะเราทำ
เขาเขาเขาเรียกคุยผู้กำกับเรื่องบทลงโทษของของทางสังกัดเขาไหมครับ
เดี๋ยวเขาจะตั้งกรรมการสอบสวนเอ่อเอ่อข้อเท็จจริงก่อนเหมือนตำรวจแล้วก็ตั้งกรรมการคดีวินัยที่กระทำความผิดเหมือนเหมือนตำรวจเป๊ะเลย เอ่อตรวจสอบแล้วเขาต้องรายงานข้อเท็จจริงขึ้นไปแล้วก็ผู้บัญชาสั่งตั้งกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริง แล้วก็ตั้งกรรมการคดีวินัย ตามมาแล้วก็รอผลคดีจากเอ่อการที่ ศาลตัดสินอีกทีนะฮะ ครับ
คำว่าที่เขาบอกว่าให้การเนี่ยมันมันมันมีสาเหตุที่ทำให้เขาไป
อ่าใช่ถูกต้อง
มาจากการที่ว่าเขาทะเลาะกันสะสมมาไม่ใช่เฉพาะแค่บีบแตรในวันนั้น
ใช่ถูกต้องถูกต้องถูกต้องเขาเขาถูกกดดันนะคล้ายๆกดดันว่า
ก่อนหน้านี้มี
บีบแตรบีบแตรบ้างเบิ้ลเครื่องใส่กันบ้างอะไรอย่างเงี้ย ที่ดูว่าถึงแม้จะเป็นยังไงก็การกระทำอย่างที่น้องเขาทำเนี่ยต่อหน้านายทหารรัฐธรรมนูญเนี่ยว่ามันเป็นการที่เกินกว่าเหตุนะฮะไม่เหมาะสม แล้วก็ได้อบรมเขาไว้บางส่วนแล้วว่าเราเป็นแค่การเนี่ยไม่ควรที่จะกระทำอะไรสิ่งที่มันไม่สมควรแบบนี้นะครับไปทำร้ายร่างกายประชาชน อะไรต่างๆเขาก็ก็เงียบนะส่วนใหญ่จะไม่พูด เเขาก็จะถามคำตอบคำอะไรอย่างเงี้ย เขาก็รู้สึกสำนึกนะผมที่ที่ผมดูจากจากตอนหน้าผู้กำกับนะ รู้สึกเขาก็จะสำนึกในการที่จะ ที่ได้กระทำความผิดไปแล้วนะแล้วก็เราก็จะเตรียมแจ้งแจ้งข้อหาที่เขาได้กระทำความผิดนะครับ
ขอทางหน่อย ขอทางหน่อย ขอทางหน่อย
กาวครับ อย่างนี้เลยครับ
พี่ระวังตก
จะพูดอะไรสักหน่อยครับ จะฝากของอะไรยาก
ขอทางหน่อยด้วยค่ะ ระวังตกพี่
ที่ทำให้เรา ที่บอกว่า อยากจะบอกอะไรนะครับพี่สามารถพูดได้นะครับพี่
ขอชิมก่อน
อุ้ยโทษนะครับ
ไม่ยอมพูดเลย
ก็โห ก็ได้อยู่นะแต่ว่าโอ้โหขับขับความได้เลย มาแล้วมาแล้วปั๊มอยู่ทันอยู่ทันอยู่โอ้ขึ้นนี่นะ
เฮ้ยอย่าบังอย่าบังไม่ใช่ ตำรวจบังตำรวจบัง
ใช่ได้
ไปเสนอการประกันตัว
ไหนรอดูโกงมือ
ตำแหน่งของทหารพระธรรมนูญเขาเอง ทหารพระธรรมนูญเขาในตำแหน่งพันเอกแต่ว่านั่นจ่าสิบโท
อืม
มันไม่พูดหรอกคุณเนี่ย
ไม่พูดหรอก
เพราะว่าเขาสะกิดไปแล้วว่ามันพูด
ที่จ่อปากไม่พูดเลย
ส่งที่ให้
ก็ไม่ไปทำ
ทะเลาะกันมา
ต่างคนต่างเลย
คนของผมก็ใช่
ไปพิมพ์ข้างในเลย
เขาเป็นเมียแต่ผู้หญิงเป็นเมียแต่ผู้ชายทะเลาะกัน
ไม่ใช่ไหม มาคุณไม่ทำงานสิคุณไม่ใช่ทหาร
เนี่ยคลิปในห้องสอบของให้
ได้
เราเจาะลึกถึงห้องขัง
ไม่เข้ามาหมู่บ้านจำไม่ได้ตอนนั้นปีน
มันเข้าไปมันก็ไม่มีอะไร หาเรียบร้อยละ
ครับมาพบเมื่อประมาณสักครู่นี้นะครับมามาพบพร้อมนายทหารพระธรรมนูญครับ
ตัวเขาเองมีท่าทีที่บอกกล่าวอะไรเราก่อนเข้าห้องสอบสวนนะครับ
เอ่อผมได้สอบถามเขาเบื้องต้นนะฮะเอ่อว่า ขณะเกิดเหตุเป็นยังไงรายละเอียดนะฮะก็ให้การ ภาคเศษนะครับให้การภาคเศษให้การภาคเศษตามคลิปวิดีโอนะยืนยันว่าเป็นตัวเองที่ได้ กระทำนะครับ
อืม
ต่อหน้านายทหารพระธรรมนูญนะครับ
อืม
ตอนนี้กำลังสอบปากคำ
คือเขาให้การภาคเศษว่าว่าเขาเป็นคนทำแต่ว่าไม่
อ่าใช่ฮะแล้วว่าทำร้ายร่างกายนะจริงแต่มันอาจจะมีสาเหตุก่อนเกิดเหตุว่าทำไมถึงทำอะไรเงี้ยเล็กๆน้อยๆนะฮะ
อืม
เอ่อก็คงจะให้การเอ่อ กับพนักงานสอบสวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อืมเขาได้บอกถึงแรงจูงใจในการที่เขาปีนกำแพงเข้าไปต่อยเจ้าของบ้านไหมครับ
ส่วนหนึ่งก็บอกนะฮะว่าน่าจะมีสาเหตุโกรธเคืองกันมาก่อนเกิดเหตุไม่ใช่เพราะบีบแตรอย่างเดียวนะฮะเบื้องต้นที่สอบถามนะฮะ
อืม ครับผม อ่าตัวเขาเองให้ความร่วมมือในการสอบปากคำดีไหมฮะ
ผมผมไม่ได้สอบปากคำเองพอดีพนักงานสอบสวนกำลังสอบปากคำได้พูดคุยกับเอ่อเขาในห้องผู้กำกับพร้อมกับนายทหารพระพระธรรมนูญที่ที่พามามอบตัวนะครับ
อืมแล้วคือตัวเขาเองเนี่ยก็คือยินดีเข้ามามอบตัวกับพร้อมกับ นายทหาร
ใช่ ยินดีมามอบตัวครับ
ครับผม
พร้อมนายทหารพระธรรมนูญ
อืม
ครับ
มีอะไรถามอีก
ต้นได้ได้สอบถามแล้วเขาเงียบนะว่าเอ่อรู้สึกยังไงที่การกระทำความผิดแล้วก็จะไปพูดคุยเขาบอกว่าเอ่อกับคู่กรณีเนี่ยเขาน่าจะ ไป เอ่อพูดคุยกันเอ่อในเรื่องที่ได้รับบาดเจ็บอะไรเงี้ยในในเบื้องต้นนะฮะก็คงจะรับสภาพในส่วนที่ตัวเองกระทำความผิดหลังจากเกิดเหตุแล้วก็คล้ายๆว่า บันดาลโทสะ ควบคุมตัวเองไม่ได้ หลังจากที่ก่อนเกิดเหตุมันมีเรื่องกันมาก่อนนะไม่ใช่เฉพาะบีบแตรอย่างเดียวเขาว่าอย่างนั้นนะ
อืม อืมอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของคำคำ
คำรับคำกล่าวของ
คำกล่าวคำกล่าวอ้างของเขาของเขา
ผู้ต้องหา
อืม
ตอนนี้เขาก็ตกเป็นผู้ต้องหาแล้วเราเราแจ้งข้อหาเขา
ครับผม
ก็ยังสองข้อหาเดิมครับ
บุกรุก ก็สองข้อหาเดิมครับบุกรุกเวลากลางคืนแล้วก็ทำร้ายร่างกายส่วนวันที่ยี่สิบหกเนี่ยถ้าผลแพทย์ออกมาเป็นยังไงเราก็แจ้งข้อหาตามที่ผลแพทย์ปรากฏนะฮะถ้าบาดเจ็บสาหัสก็แจ้งบาดเจ็บสาหัสนะครับ
ในกรณีของข้อหาข่มขู่นะครับจะจะมีการแจ้งข้อหาเพิ่มไหมครับถ้าถ้าผู้เสียหายเขาอ่าจะมีการแจ้งข้อหานี้เพิ่มเติมครับ
ได้ฮะข่มขู่ก็ได้ครับเราเราก็จะรับออสอบปากคำที่ข่มขู่ไว้นะครับ ครับแต่มันเป็นข้อหาย่อยที่นั่นข้อหาหลักก็คือบุกรุกเวลากลางคืนแล้วก็ ทำร้ายร่างกายบาดเจ็บน่าจะบาดเจ็บสาหัสนะเห็นผู้เสียหายเขาบอกว่ากรามเขาหักหรืออะไรต้องรอผลแพทย์อีกที
ครับผมโอเคครับขอบคุณมากครับมุกกับครับ
ครับ ครับ
บีบแต่ทำไมคนจะนอน พี่แล้วแล้วเด็กขวบครึ่ง
หรือว่าเขาเขาเป็นแบบโรคส่วนตัวสูง
เนี่ยก็มาบอกบ้านเนี้ย มาด่าผมว่าเฮ้ยเปิดเพลงเสียงดัง นู่นนี่นั่นบีบแต่สี่ห้ารอบเขาจะนอนโมโหแล้วหนึ่ง อ่า แล้วก็มันมีเรื่องถัดจากถัดจากนั้นมันก็มีเรื่องอีกว่า กิ่งหน้าบ้านเขาเสียหาย
อืม
ตัวตัวตัวกิ่งพลาสติกเสียหาย
ปอดเหรอ
ใช่ครับเสียหาย เขาก็ไปโพสต์ลงในกลุ่มหมู่บ้านว่า เนี่ยมีคนมาทำเขาเขาไม่อยู่บ้านมีคนมาทำกิ่งเสียหายรู้ตัวนะว่าใครรู้ว่าใครนะอย่ามาเป็นอีแอบอะไรเงี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยมีผมมีหลักฐานไว้ซึ่งด่าค่อนข้างแรง แล้วก็จะมีแม่ตัวสามี มามาด่าด้วย ด่าค่อนข้างแรง
ด่าพี่นะ
ใช่ครับ
ด่าที่หน้าบ้านเนี่ยนะ
อ่าไปด่าไปโพสต์ลงในกลุ่ม
อ๋อ
หมู่บ้านคือไม่เอ่ยชื่อหรอก
อืมด่าลอย
อ่าด่าลอยๆแล้วทำไมผมถึงรู้ว่าเขาด่าผม ผมถอยรถกลับมาบ้านวันนั้น ลงรถมาจอดรถปุ๊บก็มีเสียงด่าลอยๆมา
ๆอืม
อีดอก
อืมใครเป็นคนด่า
ตามลมมา เป็นผู้หญิงครับ
อืม
อ่า ด่าแค่นี้ทำไมผมถึงรู้อีกว่าเป็นผม
อืม
เพราะตั้งแต่สมัยที่แม่เขาอยู่ มันเคยมีแบบนี้แล้ว ก็คือนั่นแหละพอไม่พอใจผมเรื่องผมไม่บอกหมาแล้วทะเลาะกันเอง
อืม
อยู่ก็อีดอกอีดอก
อ๋อชนวนเหตุก็คือเรื่องหมาตั้งแต่ตอนโน้นที่นานมาหลายปีแล้ว
ผมว่าใช่อ่ะ
เออ
อันนั้นนะตอนนั้น ก็น่ะ กลางที่จะมาขอโทษผมบ้านผม
อ๋อ
อ่าปีใหม่ ก็
ปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ยนะ
ใช่ก็เฮ้ยเดี๋ยวพี่ทหารพี่ทหารเขาบอกว่าพี่เขาจะขอโทษนะ
เออเออ
อะไรเงี้ยเขาก็เอาของมา
เออ
มาขอโทษผมเออขอโทษนะพี่นู่นนี่นั่นว่าไป
อืมอืม
ก็ก็จบผมก็โอเคโอเคไม่เป็นไร แล้วก็ตอนนั้นอ่ะคือแม่เขาก็ไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วหมายถึงว่าไปอยู่ที่อื่น
เขาก็อยู่กับสองคนสามีภรรยาละ
ใช่ใช่เพราะว่าแม่เขาก็มีเหตุต้องแบบไปไปโรงพยาบาลอยู่บ่อยๆก็เลยว่าไปอยู่ใกล้ๆสะดวกกว่า
อืม
นะเห็นไหมผมอินไซต์ว่าผมรู้จักเขาดี <laughs> สนิทกันนั่นแหละ
อืม อืม
ก็มาขอโทษผม แล้วก็ก็หลังจากนั้นเรื่อยมาก็แบบ เอ่อขี่มอไซค์เร็วเบิ้ลเสียงดังอ่ะ
อืม
บางทีมันอาจความเร็วอาจจะไม่ได้เร็วมากหรอกแต่คือมันเบิ้ลเสียงดังอ่ะ
อืมอืมอืม
อ่า นั่นก็เป็นอย่างเงี้ยขี่เข้าขี่ออก เละขับแรงบ้างขับปกติบ้างปกติคือค่อยๆบิดไปปื๊ด
อืมอืม
อืมก็เอ๊ะเขารีบไปไหนทุกคนเวลาคุยกันก็จะสงสัยเขารีบไปไหน แล้วก็มันก็มีอีกที่แบบ จะเฉี่ยวเด็กอย่างเงี้ย
อืม
เด็กเล่นอยู่หน้าบ้านเขาออกรถอย่างเงี้ยแค่ตรงเนี้ยเนี่ยบ้านติดกันตรงเนี้ย
อืมอืมอืม
อ่าบิดออกไป มันก็เด็กก็อยู่อ่ะแล้วเด็กเราไม่รู้นะว่าเด็กเขาจะไปข้างหน้าหรือไปข้างหลัง
อืม
อ่าอันนั้นก็มีคลิปให้ดู ประมาณนั้นแหละมันก็เลย ก็เลยแบบ ในซอยมันก็เลยเป็นขุ่นมัว
อืมอืม
เพราะว่าเพราะว่าคนคนเดียว ซึ่งถ้าเขาไม่พอใจผมเขามาบอกผมมันจะจบ
อืม
แต่เขาเลือกที่จะทำอะไรแบบเนี้ยซึ่ง ซึ่งก็ไม่มีใครรู้ว่าเขาทำให้ใคร
อืมเราก็ไม่รู้ว่าเขาไม่พอใจอะไรใคร
ใช่ใช่จนแบบผมมาปะติดปะต่อเรื่องเอ้ยทำแบบนี้ทำแบบนั้นทำแบบนั้นเอ้ย สุดท้ายมันเพราะเกลียดผมนี่หว่า ผมผมเคยลงใน
อืม
Facebook ส่วนตัวนะว่าเนี่ยทำแบบนี้ทำแบบนี้ทำแบบนี้เพราะสุดท้ายมัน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 เพราะเพราะเขาไม่ชอบเราแหละเขาถึงทำ
อืม
กลายเป็นว่ามันก็ มันก็ไปกระทบคนอื่นด้วยอ่ะ อืมก็เลยก็เลยเป็นที่มาของความแบบไม่พอใจกัน
นี่คือวันวันเกิดเหตุเลยใช่ไหมฮะ
วันเกิดเหตุ
อ๋อเข้ามา
อืม
เนี่ยซึ่งไม่มีภรรยาไม่มีใครไม่มีอะไร ปกติเขาก็ไม่เคยบีบแตรนะ
แล้วตอนนั้นพี่ทหารพี่นั่งเขานั่งกงเล่ากันตรงไหนกันนะพี่
ก็นั่งกินข้าวกันอยู่ตรงหน้าบ้านเขานะครับ
อ๋อ
กินข้าวก็ออกกำลังกาย นั่งคุยกัน เพราะปกตินี่สาวๆก็จะมาออกกำลังกายกันหน้าบ้าน
อ๋อนี่เขาบีบแกบีบแกเข้าไปเองเปิดประตูเข้าไปเอง
สามคน ใช่ ใช่
เมียเขาไม่ได้มาเปิดให้นี่พี่ใช่ไหม
ใช่ ใช่บ้านก็ยังปิดไฟอยู่เลยเนี่ย
ครับ